สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องเล่าเขาและคุณนะคะ EP ที่เท่าไหร่เนาะ ไปดูเอาแล้วกันเนาะจำไม่ได้ โอ้ทำไมคุณโบไม่จำเลยคะจำไม่ได้จริงโบจำไม่ได้จริงนะ ไม่ได้ทำการบ้านมาเลย อย่างวันนี้คือออกไปข้างนอกมาแล้วก็รีบมาอัดคลิปให้เลยนะโบคิดว่าทุกคนต้องรอฟังแน่เลย เพราะตอนเนี้ยตอนที่อัดคลิปเนี่ยเป็นเวลา เที่ยงคืนพอดีเลย 00.00 น.จ้า นะจ๊ะอ่ะแต่เราลองมาดูกันซิว่าวันนี้เรื่องเล่าของเขาและคุณนะคะ จะเป็นเรื่องราวของใครเราจะแบ่งไพ่นะคะ เป็น2กองนะ กองหนึ่งจะเป็นกองของเขากองหนึ่งจะเป็นกองของคุณนะคะ ซึ่งจะบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวคุณและตัวเขานะคะ เล่ากันไปเนาะว่าเขากับคุณคิดตรงกันไหมกำลังทำอะไรอยู่นะแล้วก็จะมี action ยังไงกันนะคะแล้วก็ไม่รู้เลยนะว่าจะเป็นของ เรื่องราวของใคร เพราะฉะนั้นรับฟังแล้วเช็ค energy เบื้องต้นกันก่อนเนาะว่าใช่ราศีคุณไหม ใช่พลังงานของคุณไหม แล้วก็ใช่วันที่เกิดของคุณหรือเปล่านะคะนะเราเริ่มกันเลยนะคะขออนุญาต สับไพ่นะคะ3 4 5 5แล้วนะ6ค่ะ7ค่ะ แล้วก็8ค่ะ นะเราจะแบ่งไพ่เป็น2กอง กองละ8ใบนะคะ เรื่องเล่าของเขาและคุณเราก็จะค่อยๆเล่ากันไปนะคะ กับผ่านหน้าไพ่นี่แหละ ของเขา8ใบของคุณ8ใบ ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วย ส่วนใครที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณโบ มันคลิกจังเลยพลังงานตรง อยากจะมาดูเป็นการส่วนตัวแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ นะอ่ะเริ่มกันเลยที่ตัวเขานะคะ เขาคือใครนะ เขาคือคนที่เกิดในราศีมิถุนตุลกุมค่ะนะมีพลังงานของคนเกิด วันอังคารด้วยนะ แล้วก็มีความรู้สึกถึงวันอังคารแล้วก็วันพุธนะ คุณ เขาคนนี้ค่ะ น่าจะเป็นคนที่เกิดในวันที่ที่ติดเลข1เยอะๆเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเขาอาจจะมีเลข1แล้วก็ วันที่เกิดของเขาค่ะ อาจจะติดเลข1นะคะเช่นวันที่1วันที่10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ31แล้วก็21นะเนี่ยคือพลังงานของตัวเขานะคะ แล้วก็ได้ๆเลยแอบเห็น เนาะคนเป็นธาตุลมอะเนาะโบก็เห็น ตัวของเขาเองน่าจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ มีโฟกัสชัดเจน มีจุดยืนชัดเจนว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ ยอมหักไม่ยอมงอ ยอมหักไม่ยอมงอเนี่ยคือความเป็นตัวของเขา แล้วก็ชอบสีฟ้าเนาะ ดูเหมือนจะชอบสีฟ้า ชอบอะไรที่มันเป็นสะอาดสะอาดนะคะ สีฟ้านะ แล้วก็เหมือนตอนนี้กำลังฮีลตัวเองอยู่ มีความรู้สึกเหมือนเขากำลังฮีลตัวเองอยู่ เพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรบางอย่างก็ได้นะ อ่ะ ทีนี้ตัวคุณคือใครคะ ตัวคุณได้ไพ่พระเลยอะ The Hierophant นะคะ คุณนะคะมี energy ของคนที่เกิดราศีเมษนะ มี energy ของคนที่เกิดราศีเมษ เกิดวันจันทร์ เกิดวันอาทิตย์นะ แล้วก็ โบเห็น พลังงานของคนที่ชอบทำบุญนะคะ เช่นคนเกิด ราศีกันก็ชอบเนาะ ราศีกัน ราศีพฤษภ ราศีมังกร แล้วก็ราศีมีน พิจิกด้วย แอบเห็นพลังงานประมาณนี้ ทีเนี้ยตัวของคุณเองอะค่ะ จะเป็นคนที่ขี้สงสัยนะ เป็นคนขี้สงสัย แล้วก็เป็นคนที่ ชอบที่จะทำอะไรตาม ความถูกต้องมากกว่าถูกใจ ชอบทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจ อะไรที่ผิดคุณจะพยายามแบบย้อนแย้งกับตัวเองทันทีว่าไม่ควรทำ อย่าทำ อะไรประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นยังไงนะ เขาเป็นยังไงและ โอเค ตัวเขาเองอะค่ะ เหมือนชีวิตเขากำลังมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆ โบมองว่าคนคนนี้ค่ะ เขาอาจจะ กำลังที่จะ อัปเกรดตัวเองขึ้นนะคะ จากคนที่อาจจะ ดูเหมือนเป็นคนเลเวลน้อยๆเนาะ พูดน้อย อาจจะเป็นคนก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนพูดน้อยก็ได้ จริงๆก็อยากเป็นคนพูดมาก แต่ว่าเป็นคนพูดน้อย เวลาจะออกเสียงอะไรกับใครดูเป็นคนตัวเล็กอะค่ะ อะไรประมาณนี้นะ เหมือนตอนนี้เขากำลังที่จะทำตัวเองผลักดันตัวเองให้เป็นคนที่ดูมี power มากขึ้นนะคะ เป็นคนที่มีอำนาจและบารมีมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ พยายามทำตัวเองให้ดูเป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีพูดอะไรแล้วคนเชื่ออะไรอย่างเงี้ย นะ เหมือนอาจจะกำลังเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรณขณะนี้อยู่ก็ได้ แล้วก็มีความรู้สึกเห็นถึงคนที่พยายาม ประสบความสำเร็จให้คุณเห็นนะคะ อันนี้คือ energy ของตัวเขาด้วย ทีนี้มาดูฝั่งคุณนิดนึงเนาะ ฝั่งคุณได้ไพ่5เหรียญมา confirm ค่ะว่าคุณน่าจะเกิด ราศีธาตุดิน ฝั่งเขาก็ธาตุลมเนาะ มันแอบมา confirm นะ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยโบมองว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในครั้งนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ อาจจะมีปัญหากันนะคะ มีความรู้สึกว่าขัดแย้งกับความเป็นจริงตรงที่ว่าเข้ากันไม่ได้หรือเปล่า คุณมีความคิดรู้สึกว่าคุณกับเขาว่ามันอาจจะเข้ากันไม่ได้เนาะ เหมือนแบบ เหมือนฟ้าถูกกำหนดให้มาเจอกันให้มารู้จักกันแต่ทำไมแบบ ทำให้เราแบบรู้จักกันแบบผิดที่ผิดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมาไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลานะตอนนี้มันเห็นถึงความขัดแย้งมันเห็นถึงความแบบ รู้สึกแบบนอยนะรู้สึกแบบเหนื่อยเหนื่อยทั้งคู่เลยมันดูแบบเหนื่อยเหนื่อยทั้งคู่เลยว่าไม่รู้จะทำยังไงต่อจะไปจะเดินหน้าต่อดีหรือว่าจะถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือความรู้สึกของตัวคุณแล้วก็โบมีความรู้สึกว่า energy ของคุณนะมันส่งผ่านไปถึงเขาด้วยนะเพราะว่าดูไพ่เขาสิ ไพ่เขาอะค่ะไพ่เขาเป็นไพ่ The Chariot นะคะมันเป็นพลังงานของคนที่ อยากจะทำอะไรบางอย่างนะ active action อยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้ มันกลับมาเป็นโหมดเดิมอะค่ะเหมือนวันแรกที่ได้จีบกันวันแรกที่ได้รู้จักกันนะคะ อยากให้มีโมเมนต์ของคนที่ พยายามนะคะ เข้าหากันพยายามเจอกันพยายามสื่อสารกันโบแอบคิดว่าคุณน่ะ ออกไปจากชีวิตเขาพยายามที่จะออกไปจากชีวิตเขาด้วยนะแอบเห็น energy คุณอะเหมือนพยายามที่จะออกไปจากชีวิตเขาแบบ ยอมแพ้แล้วอะเหนื่อยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมตัวคุณได้ไพ่2เหรียญนะเรา confirm ว่าคุณเป็นคนธาตุดินจริงๆด้วย นะพฤษภกันย์มังกรแล้วก็มี energy ของคนที่ เกิดวันจันทร์และวันพฤหัสด้วยนะคะ คุณน่ะดูเหมือนพยายามแบบทำงาน balance นะคะชีวิตตัวเอง balance เรื่องการเงิน balance เรื่องการงาน balance เวลาในชีวิตจนบางทีไม่มีเวลาให้เขา เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะ action ที่จะ ทำให้ตัวคุณน่ะเห็นว่าเขายังไม่ได้ไปไหนนะต่อให้คุณแบบเหนื่อยกับเขาหรือว่าเหนื่อยกับงานหรือว่าเหนื่อยกับชีวิตรอบตัวก็เถอะ ก็ยังมีเขาอยู่นะเนี่ยเหมือนเขาพยายาม action ที่คุณเห็นนะคะ นะ ทีเนี้ย ไพ่อะมันแอบบอกนะว่าตัวเขาอะค่ะดูเหมือนว่าในช่วงระยะเวลา6วัน6ชั่วโมง6วัน6สัปดาห์เขาจะรีบเดินทางมาหาคุณนะเขาอยากจะเจอคุณนะแล้วอาจจะมีแบบ นัดกันไปทานข้าวหรือพากันไปเที่ยวพากันไปพักผ่อนไป relax อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะเหมือนมี moment ของคนจะแบบจะพากันไปไหนอะค่ะมันจะชวนกันไปไหนทีเนี้ยตัวคุณเองอะค่ะในช่วงเดือนกันยายนนะ มันไป confirm ว่า ช่วงเดือนกันยายนหรือคนที่มาดูส่วนใหญ่แล้ว มีความเป็นธาตุดินแบบราศีกันหนักๆอะไรอย่างเงี้ย นะ เช่น คุณยังมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากเจอเขา ต่อให้เขาอยากเจอคุณอะ คุณก็ยังไม่อยากเจอเขา คุณจะพยายามแบบ อยู่กับตัวเองให้มาก แล้วก็พยายามจะ healing ตัวเอง แล้วก็จะพยายามที่จะ อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดอะค่ะ ตัวคุณตอนนี้มีความรู้สึกว่ารักสันโดษ ขออยู่คนเดียวก่อนได้ไหม ขอแบบพักแป๊บหนึ่ง โบไม่รู้ว่าโบรู้สึกเหมือนคุณเจออะไรมาเลยอะเหมือนคุณรู้สึกรับรู้หรือเจออะไรมาเลยอะ แต่คุณยังแอบส่องแอบดูเขาอยู่นะ คุณยังไม่บล็อกกันนะ คุณยังมองเขาอยู่ คุณยังแบบเห็นความเคลื่อนไหวในชีวิตเขาอยู่ แล้วเขาก็เห็นความเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณเช่นเดียวกัน ต่อให้บางโบมองถึงแบบบางผู้บางคนนะ ตัวคุณเองแทบจะไม่ค่อยโพสอะไรบน Facebook เลยช่วงระยะนี้ หรือแทบจะไม่ได้โพสอะไรลงโซเชียลมีเดียเลยในช่วงระยะนี้หรือเปล่า มันเลยทำให้ตัวเขาอะค่ะ รู้สึกต้อง action หรือ active อะไรเกี่ยวกับคุณ แต่ถึงคุณจะหายไปจากการโพสต์ใดๆก็ดี คุณก็ยังแอบมองเขาอยู่นะ ก็ยังแอบดู story บ้าง หรือแอบดูแบบชีวิตประจำวันเขาบ้างด้วยนะ ทีเนี้ยด้วยไพ่ของเขาเนาะ มันได้ไพ่ The Moon นะคะ เขาก็รู้สึกสับสนแล้วนะ กับสิ่งที่คุณทำอะ เขารู้สึกสับสนแล้วเขามีความรู้สึกว่า บางครั้งบางทีความสัมพันธ์ของเรามันก็อาจจะมีคนที่จับตามองจริงๆอะแหละ อันนี้คือ energy ของเขา บางครั้งบางทีเหมือนความสัมพันธ์ของเราที่คุณคิดอะมันก็ใช่ มันก็เหมือนมีคนถูกจับตามองคู่ของคุณกับเขาอยู่ก็ใช่ แต่ณตอนนี้โบเห็นถึงคนที่ พยายามจะเข้าใจกันนะ พยายามจะเข้าใจ พยายามจะมีเหตุและผลเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่เข้าใจ เพราะยังเป็นโหมดของคนที่ เนี่ยค่ะ ตัวคุณยังเป็นเดอะแบกเลยอะ ตัวคุณยังแบบ เหมือนแบกทุกอย่างเลยเนาะ ตัวคุณเป็นคนที่ครอบครัวเขาไม่ชอบหรือเปล่าคะ หรือว่า อยู่ในที่ทำงานเดียวกันแล้วเขาไม่ให้คบกันหรือเปล่า หรือว่าอาจจะแบบอยู่ในลักษณะของคนที่ ไม่สามารถที่จะเปิดตัว ไม่สามารถที่จะคบกันได้แบบเปิดตัวอะไรแบบเนี้ย คุณก็เลยแบกความรู้สึกไว้ แล้วก็เลยทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าเหนื่อย มันเป็น energy ของคนแบบเหนื่อยๆ แล้วก็อยากจะจบ อยากจะพักก่อน อยากจะแบบอยู่แบบสันโดษก่อน ต่อให้เขาแบบพลังงานของเขาอยากจะมาหาคุณมากแค่ไหน อยากจะ action กับคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะแบบว่าพอก่อนอย่าพึ่ง พอก่อนขอแบบ ขอให้ อยู่กับตัวเองพักหนึ่งนะ ขอถามใจตัวเองพักหนึ่งนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ตัวเขาเองอะไปดูดวงนะ <laughs> เห็นคุณเป็นอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกใจคอไม่ดีเขาก็เลยมีแบบมีโหมดแบบไปเปิด YouTube ดูดวงดูอะไรแบบเนี้ยเหมือนที่คุณทำคุณดูดวงเขาก็ดูดวงเหมือนกัน ประมาณนั้นเลยแล้วเขาก็เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของปาฏิหาริย์ด้วยนะเขาเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนมันคู่กันยังไงมันก็ได้คู่กันมันต้องมีโอกาสได้แบบมาคู่กันนะมันเป็นสิ่งที่แบบ คุณคือสิ่งเซอร์ไพรส์ในชีวิตเขาอะค่ะเขาก็เลยคิดที่จะแบบ ต่อให้มันมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรใดๆอะเขาก็จะไม่ทิ้งคุณไปไหนนะถึงคุณไม่บอกเขาก็พยายามที่จะ อยากรู้แหละเขาก็พยายามที่จะอยากรู้แหละ ทีเนี้ย energy ของคุณนะคะ ชัดเลยว่าคุณรู้สึกได้ว่าคุณรักเขาแล้วก็รู้สึกได้ด้วยว่าเขาก็รักคุณ คุณก็ เข้าใจในโหมดของตัวเขาด้วยนะแล้วก็เข้าใจตัวเองด้วยว่า ถ้าคนมันใช่อ่ะ ยังไงมันก็ใช่ต่อให้แบบณตอนนี้มันมีปัญหาอะไรก็เถอะที่ตัวคุณน่ะ เจอหรือตัวเขาอ่ะ พยายามอยากจะรับรู้ว่าสักวันหนึ่งอ่ะเขาจะได้รับรู้ว่าสิ่งที่ตัวคุณเป็นแบบนี้เพราะอะไรเพราะคุณจะบอกเขาเร็วๆนี้แหละนะ เห็นไหมเขาจะรู้เร็วๆนี้แหละเพราะเดี๋ยวคุณกับเขาจะได้แชร์เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะมองว่าก็ย้ำนะคะ6ชั่วโมง6วัน6สัปดาห์เนี่ยมาย้ำ6ชั่วโมง6วัน6สัปดาห์เขาจะค่อยๆสื่อสารกับคุณนะคะ เขาจะค่อยๆเข้ามาหาคุณแล้วคุณอ่ะจะใจอ่อนนะเห็นไหม คุณจะใจอ่อนให้กับเขา คุณจะ ต่อให้แบบ ความรู้สึกของคุณน่ะตั้งการ์ดใส่เขาก็จริงอะ แต่โบมองเห็นคนที่ ไม่ได้ออกไปไหนอะยังเป็นคนที่ลังเลและสับสนอยู่เนาะ อาจจะบอกกับเขาแต่บอกไม่หมดอะ บอกไม่หมด คุณมีความลับอะไรหรือเปล่า คุณมีความลับอะไรหรือเปล่าทั้งที่แบบคุณก็เป็นคู่กันนะโบมองว่าคุณเป็นคู่กันนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยดู action เขาสิ เขาจะพยายามทำทุกอย่างค่ะ เขาจะลงทุนลงแรงทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ปัญหาพวกนี้มันหมดไป นะตัวเขาอะจะพยายาม หาเวลามาเจอคุณจะพยายามหาเวลาพูดคุยกับคุณจากที่เคยแบบยุ่งยุ่งทำแชทหนักขวาทำให้คุณแบบแชทหนักขวาหนักซ้ายอะไรใดๆเขาจะทำแชทให้มันแบบ ให้มันไม่เงียบไม่นิ่งอยากให้คุณแบบรู้ว่าเขายังอยู่แล้วก็ อยากให้รู้ว่าเขาอะ ยังรักคุณอยู่แล้วก็ยังมีอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอันนี้คือสิ่งที่เขาจะทำเขาจะลงทุนในความสัมพันธ์ นะคะทีนี้ตัวคุณ ขึ้นไพ่ The Fool เหมือนคุณกำลังปลงเลยเนาะเหมือนคุณอยู่ในโหมดของคนปลงเลยเนาะคนปลงคนปล่อยคนวางอะไรอย่างเงี้ย คุณ ปล่อยให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เป็นกฎของธรรมชาติ คุณพยายามเข้าใจว่าณปัจจุบันนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะปัญหาอะไรเรื่องอะไรก็ตาม จะมาจากตัวคุณหรือตัวเขาก็ตาม เขาจะตัวคุณนะคะจะพยายามมองให้มันเป็นเรื่องของกฎธรรมชาติ แล้วโบเชื่อว่าเขาจะเข้าใจ ต่อให้วันนี้เขามีความรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป เขาก็จะพยายามเข้าใจ แต่ในความเข้าใจของเขาอะเขาจะไม่ทิ้งคุณไปไหน และเขาจะทำให้คุณกลับมาเป็นคุณคนเดิมนะคะ นะ หน้าไพ่ก็บอกประมาณนี้ ทีเนี้ยโบแอบเห็นความรู้สึกของฝั่งเขาอะค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ กล้ากลัวกลัว ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนกล้ากล้ากลัวกลัวใช่ไหม เขาเป็นคน เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ action กับเขา อยากไปหา อยากเจอ แต่เขาก็กลัว เขาก็กล้ากลัวๆว่าจะมาดีไม่มาดี มาแล้วจะมีปัญหาไหม จะเป็นอะไรยังไง จะชอบกันไหม จะรักกันไหม คือแบบเขาไม่มั่นใจในตัวเองเลย นะคะ จนวันนี้ จาก energy ของคนที่โอ้โห อยากเจอ อยากคบ อยากคุย พอรู้สึกเห็นความเป็นตัวเขาว่าเขา ตกลงไม่อยากคบกับเราหรือเปล่าวะ อยากเจอเราจริงไหมอะหรือว่าที่ปฏิเสธ หรือว่าที่อะไรบ่อยๆเนี่ยก็คือแบบไม่ได้รู้สึกอะไรกันเลย หรือว่าคุณแบบไม่พร้อมที่จะมีเราหรือเปล่า คุณก็เลยแบบ เงียบ คุณก็เลยเลือกที่จะแบบว่าต่อให้เขา action อะไรคุณก็ เงียบ เพราะคุณก็คิดว่าการที่คนเราจะเป็นคู่กันอะไรกันนะ มันก็ต้องเข้าใจกันนะเนาะ ต่อให้แบบมันอยู่ในโหมดไหนอะ มันก็ต้องมีอะไรผลักให้มาคุยกันให้มาเจอกันอยู่ดี โบไม่รู้ว่าปัญหาของคุณคืออะไรนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่มันไม่ค่อย มันไม่บอก วันนี้คือเอาจริงๆอะหน้าไพ่ไม่บอกเหมือนมันเป็น energy แบบรวมมากๆเลยอะ หน้าไพ่มันไม่บอกบอกแต่ว่าคุณเป็น the แบกเนี่ยเห็นไหม คุณเป็น the แบกแล้วคุณก็อยากอยู่แบบ อยากอยู่เงียบๆอะไม่อยากคุยกับเขาเยอะ หรือว่าอยากจะห่างจากโซเชียลมีเดียไปสักพักหนึ่งไม่อยากให้เขารู้เรื่องราวในชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ยังแอบส่องแอบดูเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมไพ่ก็ยังชัดเจนว่าคุณก็เชื่อว่าเขาคือคู่ของคุณ แค่รอเวลาที่คุณทั้งคู่อะ จะได้แบบคุยได้เคลียร์กัน แค่นั้นเอง ก็ ถ้าณวันนี้ถ้าเปรียบนะ เปรียบความรักของคุณน่ะ โบมองว่าตอนเนี้ยเมื่อก่อนคุณอาจจะทำงานในความสัมพันธ์ค่อนข้างหนัก แต่คุณมีความรู้สึกว่า ทำไมวะ เคยทำแล้วอะแล้วมันไม่ได้อะไรกลับมา เคยทำแล้วแล้วได้แต่ความแบบ ความไม่ชัดเจน ความ นิ่งหรือว่าไม่ action ความไม่กล้า ความปอดแหกของคนบางคนทำให้คุณรู้สึกว่า โอ๊ยไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย เขาอาจจะเป็นคนที่ ขี้กลัวติดความขี้กลัวเพราะเลข6ในชีวิตขึ้นเยอะ เลข6ขึ้นนะคะ มันมีเลข6ขึ้นเมื่อกี้มา confirm 6อาทิตย์6ชั่วโมง6วัน6สัปดาห์ เลข6มันเป็นพลังงานของคนที่ ไม่มั่นใจในตัวเอง หวาดระแวง กลัว กล้ากลัวอะไรอย่างเงี้ย เป็นเลขของความลุ่มหลงด้วยนะคะ ลุ่มหลงอะไรบางอย่างจนทำให้รู้สึกแบบ ไม่กล้าเผชิญปัญหาอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะ เหมือนตัวเขาเองอะตอนเนี้ย หลังจากที่คุณ action แบบที่โบบอกไปอะ เขาจะเปลี่ยนจาก คนแบบ ขี้กลัวขี้ขลาด เป็นคนที่กล้าเผชิญปัญหาและก็กล้าเข้าหาคุณ มากกว่าเดิม นะคะ กล้า action กล้าทำงานในความสัมพันธ์ เพราะเขาเชื่อว่าโชคชะตากำหนดมาให้คุณกับเขาต้องได้เดินไปต่อนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ขอให้ความรักที่คุณรอคอยอะค่ะ สำเร็จ แล้วก็ได้ลงเอยกัน ในลักษณะของคู่ที่อยู่ร่วมกันแล้วมีความสุขนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ